สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศ นอกประเทศ เพื่อนๆ เอฟซีทุกๆ คน มื้อนี้ลุงลมบ่ได้ไปไส ไปถ่ายคลิปทางใดก็ยาก ขึ้นไปภูไปเอาหน่อไม้ หน่อไม้จนเต็มเบิดแล้วครับ ไปเก็บเห็ด เห็ดก็บ่ใคร่ออก มีแต่เห็ดหน้าขาว เอา มื้อนี้ลุงลมพามากินซอยจุ๊ครับ งามสิครับ มาเบิ่งว่าเฮาสิซอยแบบใดจั่งสิแซ่บเนาะครับ มาครับมา ซอยจุ๊ นี่ตับครับ ตับใหญ่ๆ เนื้อก็ชิ้นใหญ่ๆ ครับ เนี่ย สดๆ แดงๆ เลยครับ นี่ผ้าขี้ริ้วครับ ส่วนแจ่วนี่ผมเช็ดไว้แล้วครับ แจ่วเช็ดไว้แล้ว ผักเฮาก็มีต้นหอม ผักชี ผักกะเดา นะครับ กะเดา มากินนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มา เข้ากันข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้เฮาสิซอย ซอยกินไปเรื่อยครับ ลูกน้องก็บ่อยู่ ลูกน้องไปทำงาน ลูกพี่ไปถ่ายยูทูบ ลูกน้องไปทำงาน มันก็เลยบ่เห็นกัน ไปถามหาว่าไปเฮ็ดงานบ่เนาะ วานหยุดอยู่บ่ได้ไปหาพ่อใหญ่ติ เพิ่นว่า พ่อใหญ่ก็ไปทำงาน มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย จักสิแซ่บบ่บุ มันคนหลาย คนบ่หลาย ลูกน้องบ่อยู่ ผมสิหั่น หั่นให้เบิ่ง อันนี้มันติดแข้วผมไหมพี่น้อง นำกัน ห้องท้องไปจักหน้อยก็ครับ มันน่ากินง่ายๆ เลยครับ เอาห้องมาตุยเบิ่ง โอ้ เจ้าครับพี่น้อง ต้องฮองท้องโดยข้าวก่อนครับ ตับคำนี้ ต้องขอโทษเด้อผู้บ่กินดิบกินได้ก็ได้ มา คำนี้แง้มกันครับ เดี๋ยว ลงบ่มีหยังดอก สองมื้อจั่งลงคลิปหนึ่ง สองมื้อจั่งลงคลิปหนึ่งพี่น้อง บ้านผมแล้ง บ่มีน้ำ มาครับมา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามลุงลม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้แน่ครับ กดกระดิ่งให้กัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อยู่นำกันเป็นเพื่อนกันครับ มาครับมา แซ่บๆ โอ้ แซ่บบ่พี่น้อง ลุงก็หัวแต่เฮ็ดได้ 2 เดือนกว่าครับพี่น้อง เปิดยูทูบได้ 2 เดือนกว่า มันก็เลย 100 วิดีโอครับ เพื่อนๆ ก็ให้กำลังใจดีอยู่ครับ <coughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพื่อนๆ ก็ได้ เอา มีเงินกันครับ ผักกระเดาครับ ตับทำยังไง อ้าว หวานแท้ครับ ครับ ทำยังไง มา มา พี่น้องเป็นคือผมบ่ ก็ผมเปิดช่องยูทูบมา ผมขยัน ขยัน บ่ค่อยมีเวลาว่างเลย แล่นหาคลิป คิดหาคลิป เข้าไปเบิ่งหมู่ เข้าไปเบิ่งหมู่ ไปตอบคอมเมนต์หมู่ ไปให้กำลังใจกัน ผมขยันขนาดเด้ แต่ก่อนบ่เคยขยันจั่งซี้ อันนี้ขยัน ได้ยินว่าเห็ดเกิดทางนั้น แล่นไป ขับรถไป หน่อไม้อยู่ภู ขึ้นดูหลาย ขี้ไก่กือกับยุงมันจำได้แล้วครับ จั่งใดคลิปนี้ เฮาก็สนทนากันแน่เนาะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ เอฟซีทุกๆคน ทั้งไกลทั้งใกล้ เพื่อนๆทุกคน เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ